มติครม.ออกหวยเกษียณคอหวยแทงทุกอาทิตย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ กับช่องสามโพแดงชาแนลนะฮะ ประเด็นการบ้านการเมืองโดยเฉพาะ มติครม.ที่ออกมา เมื่อวานสดๆร้อนๆซึ่งตรงประเด็นคอหวยเป็นอย่างมากครับ นะโดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นหวยบางคนมาแทงหวยลาวแทงออกทุกวันทุกอาทิตย์ นะแล้วทุกวันที่1 16ก็มาเล่นหวยไทย นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่รอบนี้นะครับเรียกว่าสลากกิน แบ่งให้ตัวเอง นะถูกหวย และเป็นเงินออมด้วยอยู่ในตัวนะก็เรียกว่า หวย เกษียณ นะฮะหรือว่า หวยออมนะโดยผ่านกช.ลุ้น ได้เงิน ถูกรางวัลที่1รางวัลที่2นะฮะแต่ถ้าไม่ถูก ก็เป็นเงินออมของ พี่น้องประชาชน นะฮะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านการเก็บเงิน อาจจะเก็บเงินไม่ได้แต่ชอบเล่นหวยบางคนแทงทุกอาทิตย์ นะฝันทุกวัน นะแต่รอบนี้ครับ หวยรัฐบาลหวยเกษียณ นะฮะของรัฐบาลที่จะออกมา ของกช.ถือว่านโยบายนี้สุดยอดครับเด็ดมากครับคุณผู้ชมรัฐบาล พยายามที่จะ หาแนวทาง ให้ สังคม นะหรือประชาชนพี่น้อง เกษียณ แบบไม่ต้องลำบาก นะฮะก็คือเกษียณไปแล้วมีเงินออมมีเงินเก็บนะถึงอายุ60ปี แต่นิสัยของคนไทยอย่างหนึ่งก็คือ ชอบเล่นการพนัน นะทุกวันนี้โอ้โห นะเหมารถเหมาเรือนั่นไปพม่าใช่ไหมเหมารถตู้ไปทุกอาทิตย์ถือตะกร้าหมากปะเล่งปะเล่ง นะไปเล่นหวยมีรถตู้เหมาให้ฟรี นั่งฟรีกินฟรีเอาไปแต่เงิน นะไปแถวช่องจอมแถวสุรินทร์ไปลาว ไปฝั่งมุกดาหาร นะครับ เข้าสวรรณเขต นะถ้าทางพม่าทางเชียงใหม่เชียงของฝั่งนี้ ก็ไปเล่นการพนันบ่อนนะเพราะคนไทยชอบเล่น นะครับมีทุกรูปแบบ ฉะนั้นรัฐบาล ก็เลยจะ หาทางแก้ปัญหา นะหลังเกษียณของพี่น้องประชาชน นะไหนๆก็ชอบเล่นหวยละ ก็เอามาเป็นให้มันเป็นเงินออมไปในตัวก็คือหวยเกษียณ นะครับ ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมากครับนโยบายนี้ผมเห็นด้วย นะกับนโยบายของรัฐบาล ชุดนี้นะครับที่ออกนโยบายหวยเกษียณ นะครับไม่ใช่ว่าจะเห็นด้วยทุกนโยบายนะครับอันไหนดีผมก็สนับสนุน นะครับโดยเฉพาะหวยเกษียณของ รัฐบาลที่ออกมานะครับ หลักใหญ่ใจความนะทำยังไงล่ะ นะ ในเมื่อออกทุกอาทิตย์ นะครับอาทิตย์ละ15 ล้านออกทุกวันศุกร์ โอ้รางวัลที่1เนี่ย รางวัลละ1 ล้าน5รางวัล นะครับรางวัลละ1 ล้าน มี5รางวัลก็คือ5 ล้าน นะอาจจะ ทุกอาทิตย์จะมีคนถูกอยู่5คน นะครับคนละล้านคนละล้านไป นะครับแต่รางวัลที่2คุณผู้ชม เรียกว่าเป็นการเอาหวยใต้ดินขึ้นมาแหละนะเอาหวยใต้ดินขึ้นมานะครับ ทั้งหมดเลย10,000 รางวัล นะ10,000 รางวัล ก็คือรางวัลละ 1,000 บาท10,000 รางวัล ไม่ใช่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชม10,000 รางวัลนะครับรางวัลละ 1,000 บาท นะฮะ 1,000 บาท อาจจะ ถ้าไม่ถูก ก็ เป็นเงินออมเป็นเงินฝากของเรา นะครับสูงสุด ไม่เกิน 3,000 บาท ต่อเดือนคือให้ซื้อไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะฮะสะสมไปเรื่อยๆครับ ถ้าคุณอายุ15 ปี นะคุณก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆจนอายุ60 ปี นะฮะก็ไม่ต้องไปซื้อ หวยที่อื่นนะแต่อาจจะไปซื้อหวยรัฐบาลสลากกินแบ่งเพราะมันอาจจะหวังรวย100 ล้าน นะฮะแต่นี้เป็นเงินออม นะเป็นเงินออมของเรา ผมว่าน่าจะหันมาตรงนี้เยอะมาก นะครับซึ่งปัจจุบันนี้สมาชิกของกอชก็อยู่ประมาณ2 ล้านกว่า นะฉะนั้น แรงงาน นะฮะอาชีพอิสระ นะผู้ใหญ่บ้านกำนันเกษตรกรค้าขายทั่วไป นะฮะผู้ประกันตนตามมาตรา40มาตรา33นะครับ ยกเว้นข้าราชการต่างๆนะครับก็จะหันมา เล่นหวย หวยเกษียณหวยออม นะฮะดีมากครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นนโยบายที่รัฐบาล ผมเชื่อว่าจะแก้ปัญหาได้ถูกทางคือตัวนี้แหละ นะเห็นเพื่อไทยทำเป็นรัฐบาลมาเนี่ยมีอันนี้แหละถูกใจประชาชน นะแล้วก็ตรงประเด็น นะตรงประเด็นก็คือเป็นขุดบ่อล่อปลาหรือหาทางให้ พี่น้องประชาชนออมเงิน ทางอ้อม นะไหนๆก็ชอบเล่นหวยละ นะครับเดี๋ยว เพราะอะไรครับ คือปัจจุบันเนี่ย บ่อนออนไลน์หวยผิดกฎหมาย มันเยอะแยะมากมายครับ นะจะเลิกก็ไม่ได้ใช่ไหมจะทำให้เพราะอะไรครับมันมีกลุ่มธุรกิจ บางคน นะมีข้าราชการบางคน ไม่อยากให้หวยใต้ดินถูกกฎหมายอะไรต่างๆเพราะมันเสียผลประโยชน์ นะแต่ละจุดแต่ละที่แต่ละแห่ง นะครับเหมือนมีบ่อนถูกกฎหมายและหลายคนไม่อยากให้มีบ่อนถูกกฎหมายเพราะมันเสียโอกาสเสียธุรกิจของกลุ่มข้าราชการบางคนนะเสียผลประโยชน์ นะที่เคยได้รายได้รายเดือนต่างๆนะเงินพวกนี้เงินใต้ดินพวกนี้เงินเทาพวกนี้มันเยอะ นะฉะนั้น ตรงนี้แหละครับ หวยเกษียณ ก็เป็นทางออกหนึ่งของ พี่น้องประชาชน นะที่ แรงงานอิสระต่างๆนะครับประชาชนทั่วไปกำนันผู้ใหญ่บ้านค้าขายทั่วไปก็ได้มีเงินออมในอนาคต นะ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นนโยบายที่ รัฐบาล ออกมาได้ดีครับก็เป็นเงินออมของเรา นะครับเดือนละ 3,000 3,000 3,000 แล้วก็มีโอกาสได้ลุ้น หวยมีโอกาสได้ ถูกหวยเกษียณ นะฮะทุกสัปดาห์โอ้ นะทุกสัปดาห์ถือว่า ได้ลุ้นอ่ะทุกอาทิตย์ต้องฝันอ่ะ ฝันแล้วก็ซื้อไม่ถูกไม่เป็นไรเป็นเงินออมของเราในอนาคต นะครับสมมติ คุณออมเดือนละ 3,000 นะอายุคุณ50ก็คูณไปเลยฮะ120เดือนก็ประมาณสัก 360,000 นะหลังเกษียณมาก็มีเงินจากกช.ตรงนี้ มาต่อยอด หลังเกษียณ60ปี นะครับเป็นเงินก้อนหลังเกษียณนะฮะไม่ธรรมดานะครับคุณ ผู้ชม นะเป็นเงินเราเป็นเงินออมของเรา ที่จะสามารถต่อยอด หลังเกษียณได้นะครับเด็ดครับนโยบายนี้นะเห็นด้วยเลย นะครับซึ่งทางรัฐบาล นะก็ได้ผ่านมติครม.มาแต่ก็ต้องไปแก้กฎหมายเพิ่มเติม นะของกช.ไม่ว่าจะเป็นระเบียบ แล้วก็ประกาศ กฎกระทรวงต่างๆก็ต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมมาแต่ตอนนี้หลักใหญ่ๆคือผ่านมติครม.แล้วซึ่งไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใด นะครับฉะนั้น พี่น้องประชาชน นะ ค้าขายพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับแรงงานอิสระ ต่างๆก็ ผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถที่จะ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์หรือวิธีการดาวน์โหลดของการสมัครสมาชิกกช.ไว้ให้นะครับ ไปสมัครกันไว้แล้วก็ ลุ้นหวย นะครับลุ้นหวยทุกอาทิตย์ มีโอกาสถูกหวย มีแล้วก็มีเงินเกษียณมีเงินบำนาญของตัวเอง ในอนาคต นะถือว่าเป็นแนวทางที่จะ แก้ไข นะโดยเฉพาะสังคมผู้สูงอายุของเรา ที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ย ผู้สูงอายุจะมาก อัตราการตายจะมากกว่า เกิดฉะนั้นแนวทางของรัฐบาลก็ต้องมาวางแผน แก้ปัญหาเรื่องสังคมผู้สูงอายุในแนวทางเรื่องการเงินออม การมีเงินสมทบ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยามเกษียณ นะไม่ว่าจะเป็นการประกันสุขภาพ นะเงินออม นะเหมือนที่ออกมาหวยเกษียณนะครับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง3โพแดง Channel นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามทุกคนทุกท่านขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ